ไม่เอาทั้งตัว
นิ้วไม่ต้องเอาออกนะ นิ้วมือคนทำอ่ะ
ไม่อยากเห็นหน้าน้อง ต้องเอาหน้าน้องออกก่อน จะกินไม่ได้ อันนี้หน้าน้อง อันนี้หน้าน้อง
เดี๋ยวโฟกัส
ไม่อยากเห็นหน้าน้อง จะกินไม่ได้ โอเค สบายใจ อ่ะ พอแค่นี้แหละ อึ่งไข่ตัวใหญ่ๆ
ไข่เต็มท้อง
อ่ะ ตุ่ม
อืม
นะไว้ก่อน
นะ แล้วไปทำมาไม่เจียมตัวเองเดี๋ยวลุง เราเนี่ยไม่เจียมตัวเลือกซื้อห้วยเพราะมันไป4 ใบ400เยอะ 31 กรกฎาคม 31 กรกฎาคม เปิด
ไอ้เกลือก็ นัวที่ไงมันจะพูด
โอ้